สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วแซมโรตีสายไหมนะครับ ผมมีวิธีมาบอกว่าทำยังไงเส้นโรตีสายไหมซื้อไปแล้วจะไม่เหลือ กินยังไงให้มันพอดีกับแป้งที่เราซื้อไปนะครับ ขั้นแรก จัดมา เอาแป้งออกมานะครับ ทั้งหมดเลย เรียงพี่ เรียงต่อๆกันเลย กี่แผ่นก็ได้พี่ เรียงไปเลยครับ นี่ เรียงให้หมด แล้วเรามาแกะเส้นสายไหมนะครับ ของอร่อยมันจะแกะยากเงี้ยครับ วันนี้ได้รับอานิสงส์จากน้องลิซ่านะจ๊ะ ขายกันหมดเลยทีเดียวเชียว อันนี้ต้องเหลือไว้กินเองนะครับ ถ้าไม่เหลือนี่หมดแน่นอน นี่เส้นสายไหมแล้วก็ออกมาเลยครับ นี่ ยังไงก็ไม่เหลือจ้ะ เหลือแต่ถุงนะจ๊ะ แล้วเราก็มาคลี่ออกจ้ะ นี่ แล้วก็ม้วนเลยครับ อยากกินใช่ปะล่ะ นี่ครับ ม้วน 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 แล้วเส้นเราจะไม่เหลือจ้ะ นี่ สวัสดีครับ